ครับก็ เดินลอดจากข้างนอกมานะครับลอดเข้ามานะครับก็จะ มาตรงนี้นะครับโผล่ออกจากด้านหลัง ก็จะพบกับ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับอันนี้ ชัดเจนนะครับ บรรทมสินธุ์ ครับก็จะมี ทางลอดเข้าไปอีกครับ
ประเทศกัมพูชาด้าน
จะมี
ถ้าผ่านที่พนมรุ้งเนี่ยจะ
ครับ
ผ่านที่กลุ่มปราสาทตาเมือง
มีข้อมูลให้อ่านให้ศึกษานะครับ
ปราสาทเมืองตาพนม
สวยงาม
สุดที่ปราสาทหินพิมาย
ด้านรอบข้างๆก็จะเป็น สวยงามครับ นี่ทางด้านซ้าย
มันจะเป็นศิลาแลง
ครับ
อ๋อนี่ศิลาแลง
ใช่
ทางด้านนี้ก็ จะเป็นทางด้านขวานะครับ ก็จะมี
ศิลาแลงเขาจะแกะสลักไม่ได้
ครับ ช่วงนี้ก็จะมีนักครูนักเรียนนะครับมาทัศนศึกษา นะครับ ยอดครับ
ยังไม่ถึงตรงรูใช่ไหมคะ?